จิตใจทำด้วยอะไรเหตุใดจึงไม่รักกัน ทุ่มเทให้ทุกทุกวันตอบแทนด้วยการเฉยเฉย ไม่เหมือนที่ทำให้เขากี่ครั้งจะยอมให้หมดเลย อยากจะรู้จริงๆ อยากจะรู้จังเลย เหตุใดไม่มีค่าพอ ไม่รู้ ตอบตัวเองไม่ได้สักครั้ง แค่อยากปรับปรุงตัวเองให้เธอพอใจ อยากเป็นที่เธอต้องการ จะ ต้องทำยังไง แบบไหนที่เธอจะรัก ต้องแพ้คนอย่างเขา ซ้ำมาซ้ำไป ไม่รู้ทำไมต้องทำยังไง สุดท้ายเธอถึงจะรัก อยากรู้ต้องทำยังไง ช่วยเปิดหัวใจ ให้ฉันเข้าไป ได้ไหมเธอ